สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เมนูที่จะทำให้ทุกคนในครอบครัวทานนั่นก็คือสปาเกตตีในแบบของเรา ก่อนอื่นก็ต้องลวกเส้นก่อนนะคะ กลับเข้าครัวอีกครั้งค่ะ จริงๆเข้าครัวทุกวันอย่างที่บอกแหละ แต่ว่าเรื่องทำคลิปเนี่ยก็พักหลังก็ออกนอกสถานที่เนาะ เข้าครัวก็อาจจะน้อยลงนะคะ คลิปเข้าครัวน้อยลง แต่จะพยายามกลับมาทำอาหารให้เหมือนเดิมนะคะ ก็สลับสลับกันไป แล้วเราก็มีสิ่งที่อยากแนะนำนะคะ เราใช้มานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยโชว์เพื่อนๆเลย ที่บีบกระเทียม คือมันดีมาก จริงๆที่ผ่านมาก็ซื้อใช้นะคะ แต่ว่าไม่เจอที่แบบมันคุณภาพดีแบบนี้เลย อันนี้คือดีจริงๆ คือที่ซื้อมามันจะเป็นแบบลักษณะพลาสติกอะแล้วพอกดก็กดไม่ลงจ้ะ กดไม่ออก อันนี้คือแบบกดออกนะคะ ใครมาอีกแล้วเนี่ย แต่ว่าก็ต้องใช้มือช่วยนะ ส่วนด้านนี้ก็เอาออก นี่ได้แบบนี้นะคะ ง่ายดายไม่ต้องมานั่งสับนะคะ เรียบร้อย อันนี้ไม่ได้ซื้อจากร้านหรูอะไรยังไงนะคะ ก็คือซื้อจากร้าน gift shop อะไรนะ เอาคาบัน เอาคาบันน่ะที่เคยไปนะคะ ดีงามมากเลย และตอนนี้นะคะ เส้นสปาเกตตี้ของเราก็ได้แล้ว KhunTao ก็จะพักไว้ก่อน เพราะเราจะไม่ทิ้งน้ำ เราจะใช้น้ำในการลวกเส้นมาทำอาหารด้วยนะคะระหว่างนี้ก็ขอเปลี่ยนหม้อหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้หม้อนี้ในการทำอาหารนะเอาละค่ะ ทำต่อเลย เอาละจ้า เราก็ตั้งหม้อเนาะ หม้อเดิมไม่ล้างด้วย ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เราจะทำคล้ายๆ ฉันก็จำชื่อเมนูไม่ได้ ไอที่มันเป็นมักกะโรนีชีสพาร์มิซานอะแต่ว่าเขาจะใช้พวกอะไรนะ เนื้อติดมันใช่ไหมคะ อันนี้เราใช้เป็น beef strips แทนนะคะ ในการทำ คือถ้าเป็นแบบเนื้อติดมันเยอะๆ มันน่าจะอร่อยกว่า แต่อันนี้เราก็แบบใช้แบบนี้แหละแทนในการทำ มันถูกกว่าด้วย ลดราคา <coughs> แล้วแต่ยี่ห้อด้วยแหละ คนที่อยู่ที่นี่นะ ยี่ห้อนี้ มันราคาแบบแพ็คละ 13 เดลฮัมอะ ยี่ห้ออื่นคือแบบแพ็คละ เท่าไหร่นะ 20 เกือบ 30 เดลฮัมเลย ซึ่งแพง อันนี้เราก็เลือกซื้อเอา แต่ยี่ห้อนี้ก็คือแบบเขามีฟาร์มที่นี่อะไรไง เราก็ค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพของเขานะคะ เราไม่ได้จะทอดแค่สีนะ เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อน ค่อยๆทำก็ได้เนาะ ค่อยๆทอดไป เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหด ใส่เพิ่มไปเรื่อยๆ กลิ่นหอมมากเลยจ้า จริงๆเราว่าจะกินข้าวกับไข่นะ พอได้กลิ่น beef strip แล้วแบบ ฉันอยากกิน <laughs> สปาเกตตี้แทน ใช้เวลาไม่นานมากนักนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพลิก สวยเลยทีเดียวพอพลิก แต่จริงๆกินแบบนี้ก็ดีนะ มันก็มันน้อยอะ่ะ แต่ถ้าเพื่อความอร่อยมันต้องเป็นเนื้อที่ติดมันหน่อยนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วเราก็จะทอดชุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวอาจจะใช้2แพ็คเลย กลัวว่ามันจะน้อยไปสำหรับลูกๆบ้านเรา ลูกๆบ้านเรานั้นก็เริ่มเติบโตกันแล้ว เขาก็จะแบบควรจะต้องกินอาหารที่แบบมันโอเคหน่อย มีเนื้อสัตว์มีอะไร รอบที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้เกรียมเลย ไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสปาเกตตี้กันค่ะ เอาละจ้า เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก็ใช้น้ำมันเยอะนะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ คือจริงๆตามสูตรอะเขาจะใช้กระเทียมแบบเป็นกลีบเลย ใช้แค่2กลีบ แต่ดิฉันอยากจะบดจ้ะ เอาล่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เส้นนี้ก็แช่ในน้ำนานเกินมากเลย เพราะว่ามัวแต่ทอดไอ้เจ้านี่อยู่ กลายเป็นกระเทียมเจียวไปแล้ว คืออันนี้เราจะไม่กรองน้ำนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำในนี้ ในการทำ กลิ่นเป็นกระเทียมเจียวไทยมาก มันไม่ควรที่จะแบบยังไงอะทอดจนกระทั่งสุกขนาดนั้นนะคะ หวังว่าจะออกมาอร่อยนะ ลูกๆกินได้แต่พ่อไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ฮีก็จะติดความเป็นแบบอียิปต์ของฮีตะกี้ฮีเดินเข้ามาแล้วฮีก็บอกว่าทำไมแกแบบแช่เส้นไว้แบบนั้นน่ะ เราก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้จะทำสปาเกตตี้สไตล์อียิปต์จ้ะ ฉันจะทำสไตล์แบบฝรั่งฝรั่ง you know เดี๋ยวเราจะตักน้ำใส่ทีหลังนะคะ เล็กน้อย ไม่เยอะไม่เยอะ อันนี้ก็คนไปก่อน สีน้ำตาลคือความไหม้ เอาล่ะ แต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นความอร่อยที่ได้จากไอตัวไอ beef strip ที่เราทอดนะคะ จะมีความหอมจากตรงนั้น แต่ก็ต้องปรุงรสด้วยเกลือแหละ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะคะ ลงไป ไม่รู้เขาใส่พริกไทยหรือเปล่านะ แต่เราก็จะไม่ตามสูตรไง มันเรียกว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่า ใช่หรือเปล่านะ ประมาณนั้นแหละ เราพูดผิดเพื่อนๆแก้ให้แน่นอน เราค่อนข้างมั่นใจ เอาละค่ะ เปลี่ยนใจ จะใส่ไข่ที่ผสมกับชีสพาร์เมซานลงไปนะคะ แต่ช่วงเวลานี้เราปิดไฟเลย เอาวางไว้ด้านบนก่อน เดี๋ยวมันจะสุกเกิน เพราะมันไม่ควรที่จะสุกมีไข่เหลืออีก เย้ โชฮู เอาละค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการคลุกๆนะคะ คลุกด้วยอันนี้แหละ ต้องปิดไฟแล้วนะตอนนี้ คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะ ใส่เจ้าตัว beef strip ลงไปนะคะ เยอะเกิน จริงๆมันต้องอย่างที่บอกต้องเป็นเนื้อติดมันแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ <coughs> แต่เรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติไง เราเลยไม่อยากหั่นจะ เนี่ยให้กินแบบนี้แหละ กินเป็นแผ่นๆแบบนี้แหละ ขอคลุกให้เข้ากัน จริงๆเพื่อความสวยงามอ่ะไม่ควรเอามาคลุกหรอก แต่ว่าเราอยากได้รสชาติไง จากไอตัวบีฟเนี่ย เอาล่ะ จะตักเสิร์ฟใส่จานเลย มันก็จะอร่อยแบบเรียบง่ายอยู่เนาะ ความอร่อยของสปาเกตตี้นี้นะสำหรับ KhunTao ก็คือเวลาที่เราแบบ กัดกินเนื้อ ติดมันหรือว่าไอ้ beef strip เนี่ยแหละค่ะ แบบนี้ จัดวางแบบนี้ไปนะจ๊ะ คนละ2ตอนก่อน ฉันขออนุญาตใช้มือนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อความสวยงามก็อาจจะโรยหน้าด้วยพาสลีย์ เวลากินสปาเกตตี้แล้วมีพาสลีย์ติดอ่ะจะอร่อยมากเลยนะคะ นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอาหารเช้านี้ ส่วนอาหารของแม่นั้นข้าวน้ำพริกปลาทูปลาร้านะคะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ คือกินเกือบทุกวันเลยอ่ะจะบอกให้ <laughs> มันอร่อยจริงๆ แล้วนี่ก็คือได้ฝักไอ้ถั่วฝักยาวมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนแถวบ้านใช่ไหมคะ ก็แบบ อร่อยแบบอวบๆด้วยแบบของไทยเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยว KhunTao จะไปทานแล้วนะคะ ส่วนเด็กๆเนี่ยทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่พ่อละมุดบอกว่าไม่กินสปาเกตตี้ คือแบบมันไม่เห็นน่ากินเลย ฮีก็แบบติดแต่ความเป็นอียิปต์อะนะคะ ฮีก็เลยไม่กินของเรา <laughs> ดูเสียงหน้าหมั่นไส้เนาะ คือเราอุตส่าห์ทำให้คืออยากให้กินมันอร่อยมาก สปาเกตตี้อะ เอาล่ะ นี่นะ เดี๋ยว KhunTao ไปกินละ สภาพห้องวันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแล้ว หมายถึงว่าบ่ายแก่ๆ ว่า KhunTao กับพ่อละมุดเนี่ย ก็คือนอนกลางวัน แล้วก็ก่อนไปนอนก็บอกลูกว่าเล่นเกมแล้ว1ชั่วโมงทำความสะอาดด้วยนะลูก ไม่จ้ะ ไม่ เพิ่งจะมาเก็บกัน แล้วนี่ก็พ่อละมุดก็ใจดีจะให้ไปซื้อของ
Everyday routine.
Yeah.
Yeah. First, this is our afternoon routine. First, Mama will yell at us, tell us to clean. Then she will go to sleep, give us some devices, let us rest for 30 minutes, then tell us to clean. We forget to clean. Mama gets upset. Then, if we're lucky, she sends us downstairs. That's what's happening now.
This is not me.
But before we go downstairs, there always has to be the clean because, of course, for no reason, our house has to be clean.
You will not get your supporter. They will support me because you're supposed to clean this long time ago, but still you don't. And then Papa so kind to you, send you to buy thing what you want.
Mama, is that your most famous excuse? Is that your
เอาอธิบายนิดนึงนะคะว่าทำไมผ้าถึงมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วดูลูกเนี่ย ก่อนหน้านี้มันเรียบร้อยกว่านี้
Yeah.
คือเราเอาผ้ามาตากข้างในนะคะ เพราะว่าอากาศมันชื้นมาก ข้างนอกชื้นแบบเปียกอะค่ะ เราเลยมาตากข้างในเพราะไม่งั้นผ้ามันจะเหม็น ก็เลยเนี่ยแหละ มาตาก แต่จริงๆอากาศตอนนี้เริ่มดีละ แต่เมื่อวานเนี่ยอากาศแย่มากเลยนะคะ เอาละไป I say keep it ยังจะมากินอีกอะตาตาอีหนักส่งเด็กๆ ไปซื้อของนะคะ ให้ซื้อมันฝรั่งด้วย เพราะเดี๋ยวจะเอามาทำอาหารอะ
Mama's being mean to me because she takes the laptop away for no reason when I use like only 1 minute today.
Shameless, shameless.
I only used the phone for like 2 seconds, and she said,
You are lying. You are lying.
and Mama's like, "No, no, you used for too long. I only used 2 seconds."
Go away.
Unsubscribe because she's so mean.
Yeah.
นี่กำลังตีแมงวันอยู่
Or maybe you can like to support me.
Hey. Hey.
เหมือนมีลูกสี่คนทำงานอยู่ก็ถูกเรียกอย่างเงี้ยแหละ What do you want?
I miss you.
ไม่ใช่แล้วเนี่ย มันต้องใช้งานอะไรสักอย่าง You want me to do something for you. You never call me for missing me, but you want something and acting like drama like this.
You hurt my feeling.
What you want? Yalla, say it. Say it.
I just wanted to see your face only.
You don't even look at my face when you're talking.
Because you hurt my feeling.
แสดงแสดงทั้งบ้านอะทั้งบ้านเนี่ย แม่เนี่ยถูกบูลลี่ตลอด แล้วจะไม่ให้แม่เป็นคนขี้บ่นได้ยังไงคะเพื่อนๆ You have to support me นะคะเพื่อนๆ Woman right ค่ะ woman right ถูกบูลลี่ตลอด ถูกรังแก อะไร baby, what you want จ๊ะ
Just to look at your pretty face.
You just lie like your kid.
You hurt my feeling again, but okay.
น่ารักอะ น่าจุ๊บมากเลยอะชอบแกล้งเราอย่างเงี้ยเราก็แบบติ๊งต้องอะเวลามีลูกๆกับสามีมีปฏิกิริยาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบน่ารัก ชอบไงชอบถูกบูลลี่
Shouldn't be showing my screen.
What do you สำหรับเมนูเย็นวันนี้ที่ KhunTao จะทำนะคะ นั่นก็คือมันฝรั่งอบเนื้อวัวนะ ก็จะเหมือนกับมันฝรั่งไก่อบที่ KhunTao เคยทำนั่นแหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเนื้อแล้วระยะเวลาการทำก็จะนานกว่าปกตินะ KhunTao จะทำในเตาอบเลย เราก็เตรียมส่วนนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นหอมแขกใช้2หัวใหญ่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแครอท แล้วเดี๋ยวต้องมีผักรวมด้วยนะ แต่ผักรวม KhunTao จะใช้เป็นแพ็คแบบแช่แข็งเนาะ แต่นี้ก็จะเป็นแครอทแบบ baby แครอทนะคะ ซึ่งซื้อมานานแล้วแหละ สัปดาห์หนึ่งเอามาใช้ก่อนที่มันจะเสีย <laughs> ใช้ร่วมด้วย ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อใช้ปริมาณเยอะเลย เนื่องจากว่า KhunTao กะว่าจะทำให้ทานจนถึงพรุ่งนี้อ่ะ ถึงมื้อกลางวันพรุ่งนี้เลย เราก็ขี้คร้านเนาะ ก็จะได้แบบช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันไม่ต้องมาแบบปวดหัว คิดว่าจะทำอะไรให้ คนในครอบครัวกิน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ดังนั้นพรุ่งนี้พ่อละมุดก็อยู่ด้วยก็โอเค ก็จะได้กินอันนี้ไปด้วย ส่วนนี้เป็นมันฝรั่งยังไม่ได้หั่น ตอนนี้ KhunTao ก็จะเอามันฝรั่งมาหั่น แล้วก็จะหั่นเนื้อให้เล็กลงนะคะ เอาละมาทำกัน เราก็เตรียมนี่ไว้ใส่มันฝรั่ง ก็จะมาหั่นมันฝรั่งนะคะ จะหนาจะบางก็แล้วแต่ความชอบเลย อย่างถ้า กินอาหารที่คนอียิปต์ทำหลายๆบ้านจะพบว่าบางบ้านเขาก็หั่นชิ้นเล็ก บางบ้านเขาก็หั่นแบบชิ้นหนาๆ อย่างแม่พ่อละมุดก็จะ บางหน่อยประมาณนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด มีเรื่องเล่า ทำไปเล่าไปเนาะ คือ เมื่อวันก่อนใช่ป่ะสัปดาห์ก่อนที่ไปเที่ยวกับพ่อละมุดใช่ไหมคะ พ่อละมุดก็แบบเอารูปจาก Facebook ให้ดูเป็นรูปที่คุณขมานเขาถ่ายรูปภรรยาเขาทำความสะอาด เราไม่ได้เป็นการทำความสะอาดแบบปกตินะคะ อย่างที่ KhunTao เล่าไปว่าผู้หญิงมุสลิมอาหรับส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซน อียิปต์ปาเลสไตน์ซีเรีย รวมไปถึง โมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสาวๆ อันนี้จะไม่ใช่อาหรับเนาะ สาวตุรกี อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถานเนี้ย เขาจะแบบชอบทำความสะอาดมาก เอาล่ะ ใดๆก็ตาม ภาพที่ คุณคามานโชว์นะคะ ก็คือเป็นภาพที่ภรรยาคุณฮัสนา ปีนขึ้นไป ตรงตู้อะ ตู้กับข้าว เหมือนตู้ของ KhunTao อะค่ะ ตู้เก็บของ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู แล้วก็แบบขึ้นไปด้านบน คือเขาก็ตัวเล็กเนาะ แล้วก็ไปเช็ดนะคะ ข้างบนเลย แล้วคุณคามานก็เขียนกำกับว่า นี่เป็นภาพที่ฉันเห็นทุกวัน Yeah.
Hello.
ฮะ ซึ่งแบบพอพ่อละมุดโชว์ให้เราดูเนาะเราก็แบบ บอกพ่อละมุดว่าบอกคุณขมานะว่าอย่าโพสอะไรแบบนี้ได้ไหม เพราะว่ามันทำให้ฉันเนี่ยแม่บ้านอย่างฉันเนี่ยรู้สึกด้อยค่าตัวเองมาก รู้สึกว่าไร้ค่ามากๆว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่แบบรักความสะอาดขนาดนั้นน่ะ คือแค่ทำความสะอาดกวาดๆนี่ก็ยังแบบนะขี้เกียจแล้วจะให้ไปทำแบบนั้นเนี่ยโอ้โห คือการที่เราเห็นแม่บ้านอาหรับทำแบบนั้นเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงอะมาตรฐานของเขาสูงมากมันทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันเป็นแม่บ้านที่แย่อะจากเดิมที่ฉันรู้สึกว่าเออฉันก็เป็นภรรยาที่ใช้ได้นะพอเห็นเนาะเห็นการทำความสะอาดที่แบบจริงจังของพวกเขาแล้วเรารู้สึกแบบ รู้สึกแย่กับตัวเองมาก แล้วมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตอนไปอียิปต์อะทุกครั้งแหละจะรู้สึกว่าฉันเป็นแม่บ้านที่แย่มากเลยอะเพราะว่าเขาทำความสะอาดแบบสุดๆอะ คือ เช็ดประตูอะค่ะ เช็ดหน้าต่าง เช็ดขอบ แต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันหรอก แต่อาจจะแบบทำทุก2วัน3วันอะไรแบบนี้นะคะอุ้ยอันนี้หนาไป เอาละฉันจะพยายามทำให้มันบาง ก็ประมาณนี้แหละ เป็นเรื่องเมาส์มอย แต่ไม่ได้ว่าคุณทัศนานะ เป็นแม่บ้านที่แบบน่ารักมาก จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเราก็ยังไงอะคุณขมานพาแวะไปที่บ้าน แป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบโอ้โห ขนาดไม่มีแขกเนาะไม่ได้เขาไม่ได้เตรียมต้อนรับแขกอะแต่บ้านเขาแบบสะอาดมาก ต่างจากบ้านฉันมากจ้า เอาพูดต่อลูกเข้ามาอีกละ เมากันไกล <laughs> เสียงสั่นเลย ก็จะบอกว่าถ้าใครเคยดูพวก vlog เหมือน KhunTao อ่ะ เป็นแบบคลิปประจำวันของแม่บ้านชาวตุรกีลองไปดูนะคะ โอ้ยเขาสะอาดมาก แล้วเขาทำจริงนะ เคยแบบเมาส์กับพ่อละมุดว่าแบบทำจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาจ้างคนอื่นมาทำวะ แล้วจากนั้นเขาก็ทำท่าอะไรเงี้ยก็เมาส์มอยเมาส์มอยแต่พ่อละมุดบอกว่าไม่ คือ สาวตุรกีส่วนใหญ่เขารักความสะอาด แล้วเขาก็แบบชอบเขาชอบการทำความสะอาด ก็เหมือนชาวอียิปต์ชาวซีเรียเนี่ยแหละเนาะ ก็นั่นแหละประมาณนั้น แต่มันก็จะเห็นได้ชัดแหละว่าเขาทำเอง เพราะว่าความสะอาดที่จ้างแม่บ้านกับความสะอาดที่แม่บ้านทำเองมันก็จะดูต่างกันนิดนึงอ่ะ เออ มันจะเห็นถึงความแบบ เออ มันความเป็นธรรมชาติ ในความสะอาดนั้นแบบนั้นนะคะ ลักษณะนั้น ก็เนี่ยแหละค่ะ มาเล่าและเมาท์มอยให้ฟัง คือฉันทำไม่ได้อย่างเขาไง ฉันก็บางทีฉันก็รู้สึกแบบ ฉันอยากจะเป็นนะ ฉันก็พยายามแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ อย่างวันนั้นพอพ่อละมุดเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าคุณทัศนาทำความสะอาดแบบนั้น เราก็กลับมาวันถัดไปเราก็ทำความสะอาดเลย แต่ก็ทำได้อยู่แค่1ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็รู้สึกเหนื่อย เพราะแบบมันรกมากจริงๆอ่ะ คือเราทำไม่ไหวอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าว่าเราแบบเออก็ทำหลายอย่างแล้วอีกอย่าง <laughs> ต้องยอมรับว่าไม่ได้ถูก train ไม่ได้ถูกสอนให้มาเป็นแบบแม่บ้านตั้งแต่น้อยอะค่ะ บางทีอะคนเราอะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถูกเลี้ยงดูถูกอบรมมายังไงด้วยนะ ที่จะหล่อหลอมให้เราเป็นผู้ใหญ่ในแบบใดแบบหนึ่ง ก็ยอมรับว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะ มี คนทำความสะอาดให้ แล้วก็มีญาติพี่น้องที่คอยแบบก็จะอยู่กับเราใช่ไหมแล้วเขาก็จะคอยทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็นแบบลูกคนเล็กอ่ะก็ไม่ต้องทำอะไร แม้แต่พี่ๆก็ไม่ต้องทำความสะอาดบ้านอ่ะ ก็จะไปทำงานอย่างอื่นมากกว่าลักษณะนั้น พอนี้พอเราต้องมาใช้ชีวิตเป็นแม่บ้าน เป็นไงล่ะ ก็ได้แค่นี้แหละเพราะเรามุดได้แค่นี้ ก็สงสารพ่อเรามุดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีความดีบางอย่างไม่งั้นเขาคงไม่ทนอยู่กับเราขนาดนี้หรอก เอาละค่ะเมาส์ไปนี่ก็หั่นเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะหาถาดมาเพื่อที่จะ เตรียม อบนะคะ เนื้อเยอะเลยเนาะ นี่2แพ็คน่าจะประมาณ1กิโลได้แหละ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะเน้นเมาส์มอยนะเพราะว่า ไอเมนูเย็นวันนี้คือมันทำง่ายมาก ง่ายตรงไหนหรือเปล่าก็คือใส่ทุกอย่างเข้าไปในถาด เพียงแต่ว่าเราต้องปรับปรุงรสชาติให้มันดีว่างั้นเถอะ จากนั้นก็เข้าเตาอบ 2-3 ชั่วโมง จบเสร็จประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นก็ใช้เวลากับการเมาส์ไปค่ะ เอาล่ะได้ถาดมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยการโรย หอมลงไป จากนั้นก็ตามด้วยอะไรดี ตามด้วยมันฝรั่งประมาณหนึ่ง เอาลงไปก่อน วันนี้KhunTaoจะไม่ใช้มะเขือเทศนะคะ จะใช้เป็นแบบมะเขือเทศปั่นแบบกระป๋องแบบนี้นะ แล้วก็ต้องใส่เครื่องเทศด้วยนะคะ เครื่องเทศที่ใส่ก็จะมีใบกระวาน ลูกกระวาน คือใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะ ก็จะได้แบบ เนื้อมันฝรั่งอบ เอ้ยมันฝรั่งอบเนื้อแบบฝรั่งฝรั่ง ถ้าอยากกินแบบฝรั่งก็ให้ใช้พวก ไทม์ แล้วก็ อะไรนะโรสแมรี่นะคะ ก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง มันเก๋ไก๋ดีมากอะเพียงแค่เปลี่ยนลักษณะของเครื่องเทศ รสชาติก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าแบบฝรั่งฝรั่งมันก็จะออกแบบ เขาเรียกว่าอะไรรสชาติแบบออก light ๆหน่อย light นะคะ ถ้าแบบอียิปต์ก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากเนาะ เอาละใส่ลูกกระวาน แล้วก็ใบกระวาน แล้วก็อบเชยนะคะ แล้วก็ จะใส่กานพลูลงไปด้วยก็ได้ แล้วแต่ปกติKhunTaoก็ไม่ค่อยได้ใส่นะ วันนี้ใส่แล้วกัน เอาตามชอบเลยจ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่ แครอทลงไป ประมาณหนึ่งแล้วกัน เราค่อยใส่เนื้อ ตามด้วยเนื้อนะคะ คือเนื้อให้มันอยู่แบบ กลางๆหน่อยอะไม่ถึงกับใต้มาก เอาละค่ะ การทำอาหารนี่ก็คล้ายๆของคนตุรกีนะ สไปตุรกีมา confirm หน่อย แต่เรารู้ว่ามันมี เราเคยเห็นคนตุรกีทำแบบนี้แหละ แต่มันก็จะต่างกันตรงการใช้เครื่องเทศแล้วก็เนื้อสัตว์ รู้สึกว่าเขาจะนิยมใช้เนื้อ ไม่เนื้อแกะก็แพะเนี่ยแหละ ประมาณนั้นนะคะ เอาละจากนั้นเราก็จะโปะ ด้วยมันฝรั่งต่อ เราใช้มันฝรั่งเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย พอดีว่าทำเยอะ เพราะว่าพ่อละมุดเขาชอบมันฝรั่ง เดี๋ยวต้องเหลือพื้นที่ไว้สำหรับ การใส่ ผักรวมด้วยนะคะ ผักรวมที่ว่าก็คือถั่วลันเตากับแครอทในแพ็คเนาะ เอาละ เมนูนี้ คือยังไงก็อร่อยอะลองไปทำกันดู ขอแค่ไม่พลาดใส่เกลือเยอะเกินไป อร่อยแน่นอน นะคะ นะคะ เอาละเอาละ เยอะเกิน เยอะเกินจริงๆ จากนั้นเราก็จะใส่ผักรวมนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้า คือไม่รู้ที่ไทยมีขายหรือเปล่า ถ้ามันหายากเนาะในบางพื้นที่ก็ใช้แครอทแล้วก็ซื้อถั่วลันเตามาแยกใช้แครอทหั่นเอาเอง ประมาณนั้นนะคะ ไอการทำเมนูมันจะทำได้2แบบนะ จะทำเป็นซุปก็ได้หรือว่าจะอบแบบนี้ก็ได้ เอาละค่ะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งที่เหลือ เราว่าถาดเราใหญ่แล้วนะ มันก็ยังไม่พอเนาะ จากนั้นต้องใส่กระเทียมบดด้วย เกือบจะลืม แครอทฉันยังเหลืออยู่ คือลูกๆอ่ะชอบแครอท เราก็ยัดเข้าไปอีก เยอะเกิน ต้องเวลาอบต้องเอาฟอยล์ปิดนะเนี่ย เอาละ เอาละ เอาละค่ะ เราก็จะใช้นี่เป็นตัวช่วย ง่ายมาก คือสำหรับKhunTaoอะเวลาทำพวกเมนูมันฝรั่งอบอะ กระเทียมบดเนี่ยมันขาดไม่ได้เลยนะ มันทำให้รสชาติมันฝรั่งอบมันอร่อยขึ้นจริงๆ อย่างที่KhunTaoเคยบอกเนาะในคลิปเก่าๆว่าสำหรับKhunTaoก็คือกระเทียมเนี่ยมันเป็นผงชูรส เครื่องชูรส ธรรมชาติจริงๆที่ทำให้อาหารมันอร่อยนะคะ มีรสชาติมากขึ้น เพราะแต่ก่อนน่ะ ก่อนที่KhunTaoจะมาเรียนรู้วิธีการทำแบบแม่ย่า พ่อละมุดก็สอนเนาะ พ่อละมุดไม่ได้ใช้กระเทียมเลย ในการทำ มันก็ออกมาอร่อยระดับหนึ่ง แต่พอเราได้กินเมนูที่แม่ย่าทำโดยที่ใส่กระเทียมลงไปนะคะ มันแซ่บมากขึ้น ต้องเป็นกระเทียมบดด้วยแบบนี้ อ่ะ อันนี้KhunTaoก็ใส่ประมาณครึ่งหัวนะ แบบนี้แหละ จากนั้นเราจะใส่ มะเขือเทศ ถ้าใช้มะเขือเทศก็ใช้ประมาณลูก2ลูก อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ถ้าจะทำแบบเมนูฝรั่งรู้สึกว่าเขาจะไม่ใช้มันเอ้ยไม่ใช้มะเขือเทศ ในการอบนะคะ แต่นี้ก็จะเป็นสไตล์แบบอาหรับอาหรับนะ ประมาณนี้ มะเขือเทศผสมกับน้ำแล้วปั่น แล้วก็มาราดก็ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ก็ได้นี้แล้วแต่เลยสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน เอาละจากนั้นเราก็จะใส่เกลือนะ สำหรับเกลือ KhunTao จะใช้ประมาณ 1 ช้อนใหญ่เลย แบบนี้นะคะ 1 ช้อนพูนๆอะไม่ต้องกลัวเค็ม ออกมาโอเคแน่นอน อาจจะเค็มน้อยไปด้วยซ้ำอ่ะอีกนิดนึง แต่ห้ามถึง2ช้อนอะประมาณช้อนนิดๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำลงไปประมาณหนึ่ง เรื่องน้ำเนี่ย KhunTao มักจะพลาดนะ แต่ว่าเอาละเราจะอบค่อนข้างนานก็จะใส่น้ำลงไปแบบประมาณครึ่งถาด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟอยล์ปิด โอ้ยเด็กๆกวนอีกแล้วอะ Wait, yes อะไร โอเค baby, wait ฮะ โอเค โอเคอ่ะโอ้ยนี่ก็ล้นเกินล้นเกินละ สรุปเพลินเลยไง เพลิน เทน้ำเพลิน เต็มเลย แต่ว่าไม่เป็นไรสำหรับ KhunTao ถือว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบมากกว่า 3 ชั่วโมงได้น้ำมันก็จะค่อยๆหดๆไปเนี่ยแหละ KhunTao จะใช้ไฟแรงสุดเลยประมาณเขาเรียกว่าอะไรนะ300 องศาได้นะคะ ในการอบเนาะ ก็จะใช้เตาล่างเลยค่ะ แต่ว่า KhunTao จะเอาฟอยล์ปิดนะคะ แล้วก็พออบไปสักพักอาจจะสักประมาณแบบ 2 ชั่วโมงอ่ะ ค่อยเปิดฝาออกนะ แบบนั้น เอาละค่ะ เราก็จะปิดด้วยฟอยล์กัน แล้วก็จำได้ด้วยว่าที่แม่สามีทำแล้วมันออกมาอร่อยมาก มันรสชาติต่างจริงไม่น่าเชื่อ แกใส่กีลงไปด้วย กีหรือว่าน้ำมันเนยนะคะ ประมาณนึง ใส่ไปประมาณนี้แหละ นิดนึงนะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ เอาละแล้วเราก็เอาฟอยล์ปิด ฟอยล์ของเราค่อนข้างที่จะเล็กหน่อย เราก็จะปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งด้วย เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะเอาเข้าเตาอบเลยจ้า ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ก็สักประมาณ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเรากลับมาดู เมนูนี้ก็คือต้องใจเย็นจริงๆ ก็จะเปลืองแก๊สหน่อยนะ ตะกี้เอาเข้าเตาเรียบร้อย แล้วก็ลืมว่าฉันลืมใส่อีกอย่าง <laughs> คราวที่แล้วก็ลืม มีเพื่อนท่านหนึ่งทักด้วย แต่ดีนะวันนี้นึกได้ ลืมใส่พริกไทยดำ <sighs> แต่จริงๆลืมก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ออกมาอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าควรจะมีไง เพราะว่าพริกไทยดำมันก็จะมีความหอมนะคะปิดฝากลับ เอาเข้าเตาต่อ นะคะ นะคะ ไม่พลาดแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอ้ยช่วงนี้คือแมลงวันเยอะมาก เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยอากาศมันชื้นนะคะ แล้วแบบแมลงวันอะเปิดประตูแบบเลื่อนหน้าต่างนิดนึงอะมันเข้ามาเยอะมากเลยอะคงหนีความชื้นความร้อนชื้นจากข้างนอกนะ ก็ต้องใช้ไม้ตีไปหลายตัวเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเข้าเตาอบนะ ผ่านไป 2 ชั่วโมงครึ่งได้นะคะ อาหารก็ออกจากเตาแล้วนะ